มาดู โอ้ อืม อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน มาพบกับผมในช่องสบายสบาย Stylenoo นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผม อาจจะพาไปหาปูนะครับ หาส่องปูจับปูกัน ก็เดี๋ยวไปกันเลยครับ ครับมากับไต่หนูกับทิดอ้นครับผม เออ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 
เธอก็เหมือนคลิปนั่นเลยนะจ๊ะ เนี่ยช่วงนี้ เนาะ เออไม่ใช่ใช่ ใช่ใช่ไหมนะใช่
โอ้โอ้โอ้ติดผุ โอ้ยปูดำปูดำ
จับเลย
ปูดำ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  เฮ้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  ไหนวะ
นะ
นี่ไปนู่น ไม้ทับอยู่วะเหนียว
อ้าว
หายมาแล้วครับหนึ่งตัว ปูดำครับปูดำ
ไปทางน้ำขึ้นนะต่อเลยครับต่อเลย
ติดผุไปไม่รอด
นี่ครับ
อืมครับผม
หนึ่งเขานิดนึงเดี๋ยวพักครับ
ปูแม่ปูแม่ นี่ปูสแมัครับผม ครับ ครับโอ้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 ยไม่งีบ เอื้อ
งูมันอ่ะจ๊ะ นี่ข้างหน้า นี่นี่งูอะ
ตัวครับ เลนเยอะครับเดินไม่ค่อยไหวครับติดลมครับผม อันนี้ก็เจอปูดำอีกแล้วครับ อ่ะแต่ตัวไม่ค่อยโต เฮ้ยวิ่งไปไหนฮะ
อะไรปูดำอ่ะนะ
เออ ตัวไม่ค่อยโต
น้ำเพิ่งจะเริ่มเยอะ
โอ้ยสองตัวเลยเว้ย
หืม
สองตัวเลย
ไหน
ปู
กำลังจะออก
นี่ตวงเลย
เห็นแล้วต้น ไหนอ่ะ
นี่นะ ตายตายหลางกลางนะ
เดี๋ยวเราไปใส่บอนุ่นไว้ไง แล้วเผื่อเจอตัวใหญ่เราก็ตักในบอ
นะเมื่อกี้นี่เข้าไปไหนแล้ว
เด็กหน่อยเหลือเกิน
ปล่อยบอย
ปล่อยบอไง
นี่หายไปแล้ว อันนี้ให้ดู
เนาะ
หาเฉดเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มีสวิงมาแค่อันเดียวนะครับ ไม่กล้าจับ โอ้โอ้
ตัวแล้วนะครับน้ำกำลังเข่า น้ำกำลังขึ้นกำลังเข่าเลยปู
โอ้แป๊บเดียวนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปกันต่อครับผม
น้ำกำลังไหลเข่าเกี่ยวดีเจ้ แต่จะช้าไปหน่อย แต่น้ำเบิกคนนี้นิดจะสวยเลยเนี่ย โอ้ตาแดงแดงดีกัน ปูบาน
โอ้
ตักเราเดี๋ยวเราแหวะใส่บอกัน
โหตัวเล็กๆนะครับ ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ นี่ครับ
น้ำเข้ามาดีเกิน ปลาบูครับ
มีพลสะพายกระป๋องครับ อันนู้นพลตัก
ปลาไข่ด้วย ปลาบู บูใหญ่ที่ นี่เนี่ยบอกให้
นี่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 ที่นู้นที่นู้น มาเจออีกแล้วนะครับ
เอ๊ะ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 
เออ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 
โดนกูอีก อยู่ กำลังขึ้นเลยปู เกือบไม่อยู่ เกือบไม่อยู่ เกือบไม่อยู่กับเราซะแล้ว ตัวนี้แน่นไหม เออกัน ไอ้เชี่ย
เฮ้ยไหนเนาะปูเนาะ
กลัวเลย หน้ามันขึ้นโอ้ยหมดคือ
นู่นนู่นนู่น
ตัวใหญ่
เจออีกแล้วนะครับ ว่า นี่ครับผม
นะครับ
ขวา ช่วยกันส่องครับคนตักมีคนเดียว สวิงมีอันเดียวครับผม ก็เป็น บ่อกุ้ง ล้างนะครับไม่ได้เลี้ยงกุ้ง ครับอันนี้ก็มีทั้ง หอยปูปลา ครับนี่กระลุกกระลุกแบบนี้นะครับหลุมนอนปูครับผม กระลุกนะครับภาษาจันทร์ ภาษาจันทร์ก็ประมาณหลุมครับหลุม
มีหาป่ะ
แมว
น่า
มันให้ลอยครับ
ตรงนี้ไม่มีน้ำนะครับ
โอ้คืนประมาณนี้น้ำขึ้นไป
มันก็ช้ากว่ากัน เกือบชั่วโมงชั่วโมงกันแนะน้ำอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูหลังดู น้ำแห้งแกล้ง สัญญาณเหลือเกิน ยังอีสาน
ปีนขึ้นมาหนีบหลังกูกูถูกแตกนะ
โอ้โหนิ้วตีนจะให้จะให้ ถึงกัดตีนให้
เฮ้ยปูแม่ปูแม่ปูแม่
จับตามเลย
ปับ นี่ครับ ปูแสมครับ เสมนะครับ
สมัยการนี่พี่น้องเพื่อน ไม่เคยเข้าป่าเลยอ่ะเยอะเยอะไหล
ลำบากนิดนึงนะครับ
ถึงไหน
มีตอไม้ครับ ก็วันนี้ผมก็เป็น หน้าที่เป็นตากล้องครับ มากับพลตัก และก็พลแบกครับผม
คนหนึ่งสักคนหนึ่ง
มีจานจะเดินไว้วะ
อุ้ย
เดิน
ติดลมแล้วนะ
ไม่จมหรอก
ค่อยๆเดินเล่าเรื่อยก็ได้จาน
น้ำลึกเอง
โอ้ พลตักกับพลแบกของเราตัวเล็กนะครับเดินสบาย ตากล้องนี่น้ำหนักเยอะครับ เดินลำบากเหลือเกิน
เอามา
เจอกุ้งกุราดำนะครับ
ตัวตัว
ใหญ่เปล่าโชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่ครับ โอ้ ไหนวะ ไหนวะ
นี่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 อยู่ตรงเนี้ยขุบเลยขุบเลย
ไปทำไม โอ้อะไรเข้าตาวะ
ดีตกกี่สิบปี คลิปรวม น้ำไม่มีน้ำไม่ถึงไม่น้ำไม่เข่าไม่ใหม่เนี่ย น้ำไม่ถึงไหนดี คนละกล้องเลยครับ
ไม่ไหวนะครับ ติดโคลนครับ เหนื่อยครับ เดินกลับแล้วครับผม กลับทางเดิม ก็ บ้านเราอยู่ไม่ห่างจากทะเลกันนะครับ ก็มาหา กับข้าวกับปลา มันก็พอได้กินครับ พอได้กินพอได้แบ่งกันกิน จับกุ้งด้วยมือเปล่าครับผม นะฮะ อันนี้เราก็ เดินเดินกลับกันแล้วนะครับ น้ำขึ้นเยอะเริ่มมองไม่เห็นแล้ว นะครับตอนนี้ผมก็ เดินมาจนถึงจุดที่เรา ลงกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ กลับไปดูผลงานกันที่บ้านเลยนะครับ รอพลแบกกับพลตักของเราก่อน ยังมาไม่ถึงครับผม
ปูแสมครับปูแสม
อืม นี่แต่ทางอีทางเพชรบุรีตัวนั้นนี่เขาไม่เอากันไงนะ
อันนี้
เขาปล่อย
อันนี้แกงได้อร่อย
เขาปล่อยไงทางเพชรอ่ะ
มีกันครับ
ชุดที่เขาลงเพจอีนี่กันนะ
อ่ะ
เหยียบตรงนี้เหยียบ
ตอนนี้เราก็ กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดู ผลงานรวมกันว่า จะได้อะไรบ้างนะครับ นี่ครับผม
อุ้ยปูดำมันมีปูดำ
โอ้เยอะกว่า
โอ้โหเยอะอยู่นะครับ ครึ่งกระป๋องนะ ครึ่งกระป๋องสีนะครับ เดี๋ยวดู โอ้ มีหอยด้วยนะครับหอยด้วย ครับผม นี่ครับผลงานรวมครับ ทั้งหอยทั้งปูทั้งปลานะครับ
เดี๋ยวเอาใส่ถังลูกนึงไปก่อนก็ได้อด
แป๊บ เหยียบเหยียบอ้นเหยียบเลย
เนี่ยตัวโตตัวเดียวเองเลย
เอาไปกินจ่าปูเอาปูดำไปกินมาก็ได้ แล้ว ผมจะตัดปูแหมแกงสักดอก
นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไป เท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ